ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับคุยเฟื่อง เรื่องดวงดาวในช่วงสิบกว่านาทีสุดท้ายนะฮะผมยังอยู่กับอาจารย์วันธิดาสงขาวและอาจารย์สุภัสสร สีงามฮะทั้งสองท่านเป็นอาจารย์อยู่ในสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติฮะกำลังคุยกันถึงเรื่องอุปราคาที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นจันทรุปราคาเงามัว ที่เกิดขึ้นตรงราศีกันตรงระยะ สิบเอ็ด องศาเศษๆฮะ ครับราศีกันเป็นราศีธาตุดินชนิดทวิภาวราศี ครับแล้วก็เป็นภพที่หกฮะ
ค่ะ
ของดวงเมืองที่เรียกว่าอริภพนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเรือนชะตาเนี่ย นะครับก็คืออุปราคาเกิดขึ้นในเรือนอริ
ค่ะ
นะของดวงโลกของดวงบ้านดวงเมือง
ค่ะ
นะฮะมันจะส่งผลอย่างไงนะฮะโลกมันก็เปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
นะครับขนาดพม่าก็ยังเปลี่ยนเลย นะตอนนี้พม่าเนี่ยได้ประธานาธิบดีคนใหม่นะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะคนใหม่คนแรกด้วย
อืม
นะที่มาโดยวิถีเช่นนี้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ นะครับพม่าเดิมนี่เป็นรัฐบาลเผด็จการทหาร
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวนี้มีการเลือกตั้ง
ค่ะ
นะเลือกตั้งก่อนประเทศไทยด้วยซ้ำไป
ค่ะ
<laughs> นะนะครับก็มีประธานาธิบดีคนใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเออชื่อคนไทยอาจจะฟังแปลกๆนะฮะ
ชื่ออะไรคะอาจารย์
นะชื่อถิ่นจอ นะฮะ นะครับก็ภาษาพม่าไง
ค่ะค่ะ
แล้วมีรองประธานาธิบดีนะฮะมะยินสวยอะไรเนี่ย
<chuckles>
เนี่ยจำจำมาสองคน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าการเมืองรอบบ้านเรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันก็มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับแล้วที่สหรัฐอเมริกาตอนนี้เป็นไง นะฮะโอ้กำลังแข่งขันกันนะใครจะเป็นตัวแทนของพรรค เดโมแครต
ค่ะ
นะครับหรือใครเป็นตัวแทนของรีพับลิกัน
ค่ะ
นะในการ ชิงตำแหน่งประธานาธิบดี นะฮะเพราะนั้นโหน สุภัสสรกับโหนวันธิดาเนี่ยนะฮะ จะต้องพยากรณ์ ออกมาว่าผู้นำสหรัฐนะคนต่อไปจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนี่นะฮะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ้าวมาดูอุปราคา
ค่ะ
อุปราคาเนี่ยเกิดขึ้นนะตรงราศีกัน
ใช่ค่ะ
นะเรือนตรงนั้นเป็นเรือนอริ
ค่ะ
อรินี่หมายถึงอะไร
หมายถึงโรคภัยไข้เจ็บหมายถึงเนี่ยเกี่ยวกับสาธารณสุขอาจจะมีปัญหามีโรคภัยไข้เจ็บมี การ เจ็บไข้ได้ป่วย
ฮะ
โรคที่ ไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อนนะคะ
อ่า
โรคโรคที่ปุบปับเกิดขึ้นมากระทันหันเพราะว่าเกิดอุปรุอุปรุปราคาตรงนี้เนี่ยมีแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยดีอะค่ะอาจารย์
ครับ
ทายไปด้านร้ายมากกว่า
อ่าคือราศีที่เกิดเป็นราศีกัน
ค่ะ
ค่ะ
ราศีกันเป็นภพที่
ภพที่หก
ภพที่หก
หก
ค่ะอ่า
ภพอริ
ของดวงโลก
ดวง
ค่ะ
ของดวงเมือง
เมืองค่ะ
ค่ะ
นะฮะภพที่หกก็หมายถึงอรินั่นแหละ
ค่ะ
ค่ะ
ปัญหาอุปสรรคการแก้ไขปัญหา
สาธารณสุข ค่ะ
ค่ะ
นะครับรวมไปถึงการสาธารณสุข
ค่ะ
ค่ะ
นะโรคภัยไข้เจ็บการรักษาพยาบาล
ค่ะ
ค่ะ
นะวงการทางการแพทย์
ค่ะ
นะฮะ อนามัย
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ นอกจากนั้นแล้วยังเป็นวงการอื่นด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
วงการการป้องกันประเทศ
ค่ะ
ค่ะกองทัพ
นะครับอ่ากองทัพทหารบกทหารเรืออะไรพวกนี้
ค่ะ
ปัญหาความขัดแย้ง
ค่ะ
อ่านะฮะ
อะไรเงี้ยนะกระทรวงกลาโหมวงการแพทย์ อันนี้สาธารณสุขใช่ไหมคะ
อ่า เพราะฉะนั้นก็เห็นอยู่ชัดๆอ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้
นะเห็นอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ชัดๆทั้งสององค์กรนี้นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นก็ต้องดูแลเรื่องพวกนี้ให้ดีนะ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะฮะเห็นชัด
ค่ะ
นะครับความขัดแย้งในองค์กร หนึ่ง
ค่ะ
การระบาดของเชื้อโรค
โรคค่ะ
ค่ะ
นะแปลกๆนะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ระบาดเฉพาะคนนะ
ค่ะ
นะฮะระบาดทั่วๆไปอ่ะนะฮะในสัตว์ในพืช
นะคะ ในสัตว์ก็มีค่ะ
ค่ะ
นะฮะในพืชด้วย
ในพืชด้วยค่ะ
ค่ะ
อ่านะฮะในพืชในสัตว์ในคน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นคนต้องเป็นไง
ระมัดระวังค่ะ
ระมัดระวัง
ค่ะ
นะฮะ
ดูแลสุขภาพดี
เออแล้วส่งผลไปทางปัญหาทางด้านการเกษตร
ค่ะ
ๆค่ะ
และอุตสาหกรรมการเกษตรด้วยไง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ แล้วองค์กรพวกนี้ยังกระทบกระเทือนในวงการการป้องกันประเทศด้วยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ข่าวตอนนี้อาจจะมองดูว่านะฮะแม่น้ำทั้งสี่สาย
ไม่รู้ ค่ะ
<laughs> ครับ
ปิงวังยมน่าน
จะมาบรรจบกันได้ไหม
อ่า อ่ายัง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 สามัคคีกันดีอยู่แต่ยังไงก็ระมัดระวังหน่อย
ค่ะ
นะครับนะครับทั้งในวงการกองทัพ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
วงการทางการแพทย์และวงการทางสาธารณสุขด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ อันนี้คือเป็นความรู้ทางโหราศาสตร์
เกิด ค่ะ เกิดโรครักษายากด้วยนะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
คนเป็นโรคแปลกๆนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
โรคที่ไม่เคยเกิดมาก่อนก็เกิด
นี่
อ่าเนี่ยก็ดูแล
เกิดแล้วก็รักษาไม่หาย
คน ดูแลสุขภาพตนเอง
ค่ะ
ค่ะ แล้วคนใกล้ชิด
นะฮะอ่าคนใกล้ชิดนะฮะมีลูกก็ดูแลลูก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะมีเมียก็ดูแลเมียเฮ้ย
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะภรรยา นะฮะมีสามีก็ดูแลสามีให้ดี
<laughs> ค่ะ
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 นะฮะ นะครับอ้าวต่อไป นะฮะอุปราคาเนี่ยนอกจากเกิดในราศีในเรือนชะตาแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ยังเกิดนะฮะในนวางตรียาง แล้วก็ในฤกษ์ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะนวางตรียางนี่อาจจะรายละเอียดไป
ค่ะ
นะฮะ แต่เรามาดูว่าเกิดใน เกิดในฤกษ์ไหม
ค่ะ
ค่ะ
เสวยหาสตะฤกษ์นักนักษัตริย์ฤกษ์ที่ สิบสามประกอบด้วยภูมิปาโลแห่งฤกษ์นะคะ
สิบสาม
อยู่ที่ราศีกันนะคะ
ฮะ อ่าแล้วจะเป็นยังไงอ่ะ
อันนี้ก็ภูมิปาโลนี่ก็หมายถึงว่าผู้รักษาแผ่นดินอยู่แล้วนะคะ ก็หมายถึงว่าเกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับบ้านกับเมืองนะคะ
อ่า
แล้วก็มีเอ่อดาวพระพุธนะคะ เป็นผู้ดูแล เพราะฉะนั้นเกิดในบูรณะฤกษ์เพราะฉะนั้นบูรณะฤกษ์เนี่ยจริงๆปกติแล้วมันจะส่งผลให้คุณนะคะ
ครับ
แล้วก็มีสิ่งดีๆมาพอว่ามีอุปราคาหรือเงามัวขึ้นตรงนี้ปุ๊บมันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับภูมิปาโลแห่งฤกษ์นะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
อ่า
เรื่องแผ่นดินเรื่องการดูแลนะคะ
ภูมิปาโรภูมิปาโลมันมาจากคำสองคำ
ค่ะ แปลว่า
นะฮะ ภูมิปาโลเลิก
ผู้รัก ค่ะ
นะฮะ
แปลว่าผู้รักษาแผ่นดิน อ่าค่ะ
อ่าภูมิแปลว่าสถานที่ฮะ
ค่ะ
แปลว่าแผ่นดิน
ค่ะ
นะปาโลมาจากคำว่าปาละ
ค่ะ
ปาละแปลว่าการปกครองการรักษา
ค่ะ
เพราะนั้นก็หมายถึงเลิกของผู้รักษาแผ่นดิน
ค่ะ
นะการปกครองนะครับเพราะนั้นเรื่องการเมืองการปกครองก็ต้องชัดเจนไง
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันมันเกิดเงามัวขึ้น
ค่ะ <laughs> มันก็มีปัญหา
เนี่ย เออมันก็มองแล้วเอ้ย
ค่ะ
ไม่เห็น
ขมุกขมัวไม่ชัดเจนนะคะมันก็ต้องอ่า
อ่า อ่าไม่ชัดเจนเพราะนั้นเนี่ยคำสั่งอะไรต่างๆนะครับต้องชัดเจน
อืม ต้องชัดเจนค่ะ
นะเพราะนั้นเนี่ยต้องเข้าแถวกันให้ดีๆ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยผมว่าโหราศาสตร์ก็เป็นประโยชน์นะ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
ได้ทราบ
อ่าอ่า
เป็นแนวความคิดนะเตรียมตัวระมัดระวังแก้ไขปัญหา
ค่ะ
ครับ
ป้องกันเหตุที่จะเกิดถึงถ้าไม่เกิดก็ดี
อ่า
แต่ถ้าเราป้องกันไว้เนี่ย ถ้ามันเกิดปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถแก้ไขได้
ครับเพราะเห็นเงามัว
นะคะ เพราะเห็นเงามัว
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
นะฮะก็มัวมัว
มัวมัว
นะครับมัวเรื่องอะไรที่ไหนอะไรอย่างเนี้ยนะฮะ
ค่ะ
นะครับในอีกหลักการหนึ่งก็คือการพยากรณ์อุปราคาเนี่ยก็จะดูว่าในขณะเกิดอุปราคาเนี่ย
ค่ะ
นะฮะมีดาวอะไรเข้ามาสัมพันธ์
สัมพันธ์ค่ะ
กับแนวอุปราคาบ้างนะฮะเราก็มองไปบนท้องฟ้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับมองไปในขณะเกิดอุปราคาเนี่ย
ค่ะ
จะเห็นดวงอาทิตย์กลุ่มดาวพุธ
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงราศี
ราศีมีนค่ะ
อ่าอยู่ตรงราศีมีน
ค่ะ
และเห็นดาวจันทร์อยู่ตรงราศีกัน
สีกัน ใช่ค่ะ
ต้นต้นราศีนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ต้นราศีเคยเห็นไหม
ต้น
<laughs> เห็นค่ะต้นราศีคือเพิ่งเข้าย้ายเข้าราศีไปไม่เยอะค่ะ
อ่า แล้วใบมันเป็นยังไงนะฮะ
<laughs>
แล้วตรงราศีสิงห์ดิซึ่งติดกับราศีกันน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะมีดาวพฤหัสกลุ่มอยู่กับใคร
กับพระราหูค่ะ
กับราหูค่ะ
เอ่อพระราหู
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยในทางพิจารณาเนี่ย
ค่ะ
ดาวที่มาสัมพันธ์กับแนวอุปราคา
ค่ะ
ที่น่าคิดอ่ะนะครับก็คือหนึ่งดาวพุธ
ค่ะ ค่ะ
สองดาวพฤหัส
ค่ะ
ที่กลุ่มกับราหู
ค่ะ
เพราะนั้นเราจะพิจารณาอย่างไร นะในการพยากรณ์
ค่ะ
นะถ้าท่านเป็นนักโหราศาสตร์
ค่ะ
นะท่านก็ต้องพยากรณ์วงการ
ค่ะ
นะฮะ เกี่ยวกับดาวพุธดาวพฤหัสราหู
วงการดาวพุธค่ะอ่า ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าจะส่งผลกระทบอย่างไรนะฮะแค่มัวมัว
ค่ะ แค่มัวมัวค่ะ
ค่ะ
อ่านะเอาดูความมัวมัวในในใน ในวงการของดาวพุธก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ก็ดาวพุธก็สำแดงถึงคือนักเขียนนะคะ นักเขียนผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนนะคะ การสื่อสารนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะหมายถึงนักพูดนักคิดนักเขียนอะไรด้วยนะคะ ก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะ ก็อยู่ในเรื่องของดาวพุธ คราวนี้พอว่าเกิดอุปราคาหรือว่าเงามัวขึ้นเนี่ย ก็ต้องบอกว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับอาชีพนี้องค์กรนี้หรือว่าวิชาการเกี่ยวกับด้านนี้นะคะ เกี่ยวกับดาวพุธนะคะ การพูดสื่อสารนะคะ แล้วก็นักเขียนนักคิดนักศึกษานะคะ พวกนี้เกี่ยวหมดนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะ การเจ็บป่วยนะคะแล้วก็ความขัดแย้งนะคะ
ฮะ
แล้วมันหมายถึงว่าพุธมันก็คือจดหมายด้วย หมายคือเอกสารได้ด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นในเรื่องของกฎหมายได้ด้วยในแนวทางนะคะ
อ่า นะครับต้องต้องพูดกว้างๆไง
กว้างๆค่ะ
นะฮะดาวพุธเป็นเทพแห่งการสื่อสาร
ค่ะ
นะเพราะนั้นวงการสื่อ
ใช่
นะฮะวงการสื่อมันถูกเงามัวบดบัง
ค่ะ
แค่มัวมัว
แค่มัวมัวค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการสื่อก็ทำให้มัวมัวไป
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นต้องระมัดระวัง
ค่ะ
คนที่ตกอยู่ภายใต้การคุ้มครอง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะของดาวพุธ
ค่ะ
นะครับ ก็คืออาจจะเป็น นะฮะนักจัดรายการ
ค่ะ
อย่างพวกเรา
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ครับนะหรือนักจัดรายการที่โด่งดัง
สื่อ
ค่ะ
นะบางท่านอะไรเนี่ย
ค่ะ
สื่อต่างๆ
หรือ สื่อต่างๆวงการหนังสือพิมพ์
ค่ะ ค่ะ ผู้มีชื่อเสียงอ่า
วงการโทรทัศน์ทีวี
วงการวิทยุทีวีนักประพันธ์ก็ยังได้นะ
ค่ะ
ค่ะ ใช่ ได้ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
นะครับเออเดี๋ยวนี้ทีวีก็มีปัญหาเยอะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีวีดิจิตอลเนี่ยนะครับเพราะนั้นเนี่ยดาวพุธอยู่ในแนวอุปราคา
ค่ะ ค่ะ <laughs> ระมัดระวังนะคะ
ก็ยังต้องระวัง อ่านะฮะ อ้าว
ค่ะ
นอกจากดาวพุธแล้วมีอีกองค์หนึ่งคือดาวพฤหัส
ดาว
พฤหัสค่ะ
ค่ะ
อาอาจารย์วันธิดา
ค่ะ
ค่ะดาวพฤหัสนะคะตอนนี้ก็โคจรถอยหลังมาเล็งกับรอยประทับของแนวอุปราคานะคะ
นะฮะ
ครั้งนี้ด้วยก็ส่งผลให้เกิดความยุ่งยากวุ่นวายในวงการศาสนาโรงเรียนวงการแพทย์วงการกฎหมายสภาร่างกฎหมายจะเกิดการสูญเสียผู้ใหญ่ในวงการดังกล่าวนะคะพระผู้ใหญ่ก็ตอนนี้ใน ระดับสูงนะคะก็จะจะมรณภาพด้วยนะคะจะเกิดความขัดแย้งแตกหักแย่งชิงอำนาจและผลประโยชน์ต่างๆมากมายนะคะอาจารย์พอดาวพฤหัส
ครับ อันนี้อันนี้คือดาวพฤหัส
ค่ะ
ดาวพฤหัสค่ะที่ให้ผลค่ะ
เนี่ยพฤหัสก็คือพฤหัสคือดาวครู
วงการ
ค่ะ
ค่ะ
ดาวครูดาวหมอดาวนักบวช
ศาสนา
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
แพทย์
อ่านะฮะหมอคือนักบวช
ค่ะ
<laughs> หมอคือนักบวช
ครับ หมอคือแพทย์
ค่ะ
ดาวครูดาวหมอ
ค่ะ
ค่ะ
นักบวช
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ดาวแห่งศีลธรรมจริยธรรม
อ่าศีลธรรม
ค่ะ
ค่ะ
ศาสนา
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยวงการพวกนี้ยังต้องระวังไง
ค่ะ ก็มีปัญหา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มีความขัดแย้งช่วงนี้
นะฮะ อ่านะเพราะพฤหัสไปกุมกับราหูอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะหนึ่งกุมกับราหู
ค่ะ
สองสัมพันธ์คะแนนอุปราคาสองครั้ง
ค่ะ
ค่ะ
นะทั้งสุริยุปราคา
และจันทรุปราคา
อ่าเมื่อวันที่เก้ามีนา
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ ที่ผ่านมาแล้วก็จันทรุปราคา
ค่ะ
ในวันที่ยี่สิบสามมีนาที่จะถึง
ค่ะ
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 นะพอเห็นดาวพฤหัสปั๊บคิดถึงอะไรรู้ป่ะ
ค่ะ
คิดถึงครม.นะครม.ย่อมาจาก
ค่ะ
คณะรักษาความมั่นคง คณะรัฐมนตรี
ไม่ ไม่ใช่คูณร่วมมากนะครับครม.
คณะรัฐมนตรี
คือ
คณะคณะ
คณะรัฐมนตรี
รัฐมนตรี
รัฐมนตรี
นะฮะคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้มีมติ
ค่ะ
นะฮะเป็นเอกฉันท์เรียบร้อยแล้ว นะฮะ ให้ ให้
ให้
กำหนดวันลงประชามติ
ร่างรัฐธรรมนูญ
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่ล่างๆกันเนี่ย
ค่ะ
ที่มีท่านมีชัยฤชุพันธ์เป็นประธานกรรมการเนี่ย
ค่ะวันที่เจ็ดสิงหา
นะฮะ โดยให้ลงมติในวันที่
เจ็ดสิงหาค่ะ
วันที่เจ็ดสิงหา นะครับ แล้วก็บอกว่าห้ามป่วนด้วย ครับ
<laughs> ห้ามป่วนด้วยค่ะ
ห้ามป่วนห้ามปลุกระดม นะฮะเออนะฮะ
<laughs> ค่ะ
เห็นด้วยก็เห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ไม่เห็นด้วย
ก็
นะแต่ห้ามป่วน
ห้ามป่วน
อ่านะใช้วิถีอย่างการลงประชามติ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ แต่พอเรามามองทางโหราศาสตร์นะ
ค่ะ
นะ
วัน
พอมองทางโหราศาสตร์เนี่ยเราก็บอกว่าเออครม.ก็ช่างคิดนะ
ค่ะ
นะหรือจะมีโหรคอยให้คำปรึกษาหารือ
<laughs>
มี
อยู่
ค่ะ
บทประจำ ประจำ
อ่านะฮะเพราะวันที่
ค่ะ
เจ็ด
เจ็ดสิงหา
ลงประชามตินั้น
สิงหา ค่ะ
พฤหัสย้ายพอดีค่ะ
อ่าเป็นวันที่
พฤหัสย้ายราศี
อ่าวันที่เจ็ดสิง
อืม
ค่ะ
หา นะครับซึ่งวันที่ดาวพฤหัสบดีเป็นไง
ค่ะย้ายราศี
ย้ายราศีจากราศีสิงห์มาราศีกัน
ย้าย ย้ายราศี ย้ายราศีจากราศี
สิงห์มาราศีกันค่ะ
อ่าราศีสิงห์เข้ามาสู่ราศี
มาราศีกัน
ราศีกัน
กันออกจากเงื่อมงำของใคร
ค่ะ ของราหู
ของราหู
ของราหูแต่ยังไงก็ยังเข้าไปสู่ภพที่หก
ค่ะ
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 ภพอริ
ค่ะ
คือปัญหาก็ต้องแก้ไขปัญหา
ค่ะ
อุปสรรคกันต่อต่อไป
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องน่าติดตามนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยววันหลังว่างๆนะฮะเดี๋ยวจะมาคุยเรื่องวันลงประชามติกันสักครั้งหนึ่งนะให้ฟังตามหลักของโหราศาสตร์
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
นะพูดไปพูดมาเวลาหมด
ค่ะ
นะหรือหมดเวลา
ค่ะ
นะฮะอาจารย์
ความหมายเดียวกัน
วันธิดาสงขาวนะ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์สุภัสสร สีงามและผมพิญโยพงษ์เจริญฮะ
ค่ะ
ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่เสาร์ที่หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ